ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
มาที่คุณปริชัด ภูมิแพ้
ค่ะใช่ค่ะ
แพ้ยังไงแพ้อะไรรุนแรงแค่ไหนครับ
แพ้ชนิดว่าเป็นกรรมพันธุ์นะที่บ้านคือพ่อเขาให้มาทุกคนเลย
คุณพ่อให้มรดกมาหมด่เลย
ใช ใช่ค่ะสิ่งที่ได้คือ
พี่น้องกี่คนครับ
8 คนค่ะ
8คนแพ้อะไรบ้างฮะ
แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ทุกชนิดที่เข้ามาคือที่แน่ๆก็คืออากาศเพราะเมืองไทยเนี่ยอากาศแบบมันเปลี่ยนไวมาก
8 คนแพ้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหนี่ยืนยันว่ากรรมพันธุ์
แล้วตัวเองคือเป็นคนที่โชคดีมาก
คือ
ระยะที่เราโต ขึ้นมาเริ่มเป็นสาวเราหาย
ครับ ตอนสาวๆ
ใช่แต่ตอนเด็กๆนี่คือเป็นมากเลยค่ะคือต้องให้แดดออกเมื่อไหร่น้ำมูกถึงจะหยุด
เด็กๆเป็น
คือมันไหลอย่างเดียวเลยใช่ฮะใช่ตื่นเช้ามาคือน้ำมูกจะต้องไหลแล้ว
แพ้อากาศเย็น แพ้อากาศเย็น โอ้อดไปอยู่เมืองนอกเลยสิ
ไหลจนกว่า มัน
เออ
คือบ้านเรามันร้อนมากกว่าฮะมันไม่ใช่เย็น
ก็ถ้าเจอแดดถึงจะไม่เป็น
ตื่นขึ้นมาคือใช่ใช่ค่ะเจอแดดเมื่อไหร่คือจะหยุด
อันนี้แพ้แปลกนะอาจารย์ ปกติคนเจอแดดจะแพ้ ใช่ไหมฮะอาจารย์หรือว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ค่ะมันแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้เจอแดดถึงจะหาย
ใช่ใช่ค่ะแดดออกเมื่อไหร่คือหาย
แต่สาวๆกลับหาย
หายหายมาจนกระทั่งเราเนี่ยมาเป็นวัยทอง เมื่อเดือนสิงหาแต่ก่อนหน้านั้นคือเรา8 เดือนแล้วอะ เราประจำเดือนเราหายไปแล้ว8 เดือน ฮะ
เออ
แล้วก็มาเป็นตอนเดือนมิถุนาตอนช่วงที่อากาศเปลี่ยนเป็นหน้าฝนเราก็มาเป็น2 เดือนกว่าเลย
แสดงคุณปริชัดแปลกมากเริ่มมีประจำเดือน ภูมิแพ้หายแต่พอประจำเดือนหมด
หาย
กลับมาเป็นอีก
ใช่
มีผลต่อกันไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือเข้าใจว่าตอนเด็กๆอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะนะฮะเพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้มันก็เลยแสดงออกมา พอเราโตขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะปรับตัวได้อะไร
เอ่อ เกี่ยวกับฮอร์โมนไหมฮะ
มันไม่น่าเกี่ยวกับฮอร์โมนนะ
ไม่เกี่ยวกัน
แต่มันน่าจะเกี่ยวกับความแข็งแรงของร่างกายการกินอะไรพวกนี้นะคะการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีส่วนช่วย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าวัยทองเนี่ยจะเป็นวัยที่จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะถ้า list จริงๆแล้วมีประมาณ40อาการ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเราเข้าคลินิกวัยทองเขาจะให้ติ๊กว่าเรามีอาการอะไรบ้าง <laughs> เยอะไปหมดเลยรวมทั้งภูมิแพ้นี่ด้วย
อ่าอ่าฮะหนึ่งในนั้นก็คืออาการของวัยทอง แพ้เวลาแพ้รุนแรงแค่ไหนฮะ
เจอโคลนเจอฝุ่นจะจามแบบชนิดว่าไม่คือหยุดไม่หยุดนะฮะต้องหนีใช่จามไม่หยุดแล้วก็ตาบวม
จำไม่หยุดเลย อ่าฮะ
คือมันตามันแดงหมดแล้วค่ะใช่จมูกก็บวมเจ็บคอ
ขึ้นตาเลย อืมอืม
คือเป็นทุกอย่างของการแต่มันไม่ใช่หวัดนะมัน
อันนี้ไปหาหมอไหมฮะ
คือตัวเองเป็นคนที่กินอาหารเสริมอย่างเดียว ไม่หาหมอเพราะรู้ว่ากินเป็นคือมันไม่หายแน่ๆเพราะพี่ๆเขาไปหาแล้วเขาไม่หายค่ะ
อ๋อก็คือ ยาไม่เอา
ใช่ค่ะไม่กินยาเลย
ใช้อาหารเสริมอย่างเดียวแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องมีลองอาหารเสริมตัวอื่นมาแล้ว
ใช่ฮะ ค่ะก็กินอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่หาย
ก็ไม่หายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าพิสูจน์มาหลายตัวแล้ว
ใช่ฮะ ก็คือช่วงที่เป็นหนักๆนี่นะคะคือจะกิน
เขาบอกว่าอะไรดีก็ลอง
ใช่ใช่แต่
เช่นอะไรบ้างเช่นได้ไหมฮะ
ก็เป็นพวกจมูกข้าวอะไรเงี้ยเขากินกันหายแต่ทำไมเราไม่หาย
อ๋อมีบางคนที่ทานหายแต่ของคุณบริษัทไม่หาย
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วก็โสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทานใช่
โสมบางคนว่าหายเราก็ไม่หาย
เราก็คือตอนแรกมันก็ดีแต่ในที่สุดพอถึงเวลาเป็นจริงๆภูมิแพ้นี่คือมันเอาไม่อยู่อะ
คือผมก็ไม่ได้ต่อต้านอาหารเสริมชนิดอื่นนะฮะก็อาจจะมีข้อดีมีคุณสมบัติดีแตกต่างกันออกไปแต่กรณีของคุณปริชัดเนี่ยลองมาหลายๆตัวไม่ดีขึ้น
ใช่เข้าใจอือฮึ อือ ค่ะไม่ดี
แล้วอาการก็คือพอแพ้
ค่ะ
ยาไม่ใช้
ยาไม่อะฮะ
แล้วยังไงฮะพอแพ้ขึ้นมาทำไง
ก็คือ
ทนไป
ทนแล้วก็กินบ้างถ้าเกิดมันหนักมากๆก็กินยาแก้แพ้เพื่อให้ตัวเองนอนได้ไม่อย่างนั้นกลางคืนถ้าเราไม่หลับเราก็จะแย่
ทานยาแก้แพ้ อืมอืม
เราก็ต้องนอนหลับให้ได้
อ่าฮะ
พอแล้วเราก็แพ้พวกพัดลมเนี้ยคือจะเจอไม่ได้เลยพัดลม
อืม
แอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เป็นมากๆคือไม่ได้เลยต้องหาทางที่จะหลบไปอยู่ในมุมที่อับที่สุดที่ไม่ให้มันมีลมหมุนนะคะเพราะว่าไม่งั้นฝุ่นมันจะเยอะ
ก็ไม่ได้ เนี่ย <laughs> มันจะเป็นพฤติกรรมที่แต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนจะมีทางออกของการดำเนินชีวิตที่ <laughs> จะต้องหลบเลี่ยงกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นและปริมาณคนเป็นภูมิแพ้ในปัจจุบันจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะสถิติฮะอาจารย์ ใช่ไหมฮะหนึ่งในนั้นคุณบริษัทก็เป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดอยากหายไหมฮะ
ก็คิดเพราะว่าเราทำงานขายตรง ถ้าเราพูดกับคนไม่ได้เราจะไปขายเราจะไปทำงานได้ยังไง
อืม
ชีวิตเราอยู่กับคน ถ้าเราไม่หายเราก็แย่จนกระทั่งดิฉันก็มาเจอที่เนี่ยค่ะวันที่3 สิงหา
อืม
ก็ได้มาเพราะถูกส่งตัวให้เข้ามารับสินค้าเพื่อจะไปส่งให้ลูกค้าของคุณอ้อมค่ะ
อืมอืม
ที่ศูนย์โคราช
อืม
อันนี้ก็เข้ามาฟังก็เจอท่านด็อกเตอร์ก็ยังแอนตี้อยู่นะก็เรากินอยู่ยังไม่หาย แล้วมันจะหายได้ยังไง แต่พอเราเอาสินค้าตัวนั้นกลับไปให้แม่ที่บ้านทาน
อืม
ก็คือคุณแม่เดินไม่ได้
อ่ะ
คุณแม่ของคุณเจียมใจอ่ะ เดินไม่ได้มา3 เดือนแล้วต้องคือช่วยอ่ะแล้วเอ้ยกินคืนเดียวแม่ลุกขึ้นได้ แล้วเราล่ะเราอายุน้อยกว่าแม่เราต้องกินได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยหันกลับมากินนะคะ
มาเอาผลิตภัณฑ์ที่นี่ไปให้คนอื่นทาน
ค่ะ ใช่
แล้วเห็นผลว่าท่านทานแล้วดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยลอง
ค่ะใช่ต้องกินแล้วเพราะว่าขนาดแม่เดินไม่ได้3 เดือน และเราป่วยพร้อมๆกับแม่เราก็ต้องหายเหมือนกัน แต่กินไปมันก็ไม่ได้ผลอย่างนั้น3 วันแรกดิฉันจามจนแบบเปลี่ยนใจเลยว่าเอ้ยทำไมมันขนาดเพราะว่าแค่วันละ2
ทานอะไรฮะ
เม็ดคือเช้าเม็ดเย็นเม็ดตามที่เขาบอกว่าให้เริ่มต้น
สีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะบีมสีเขียว
ถูกชนิดนะฮะ
ใช่ฮะก็เขาบอกว่าต้องกินตัวนี้แหละดิฉันก็เลยกลับมาที่บริษัทอีก
3 วันวันละ 2 เม็ด
กลับมาถาม ใช่ฮะ
อาการไม่ดีขึ้น
ไม่ดีเพราะมันจามมากจามยิ่งจามยิ่งจามยิ่งจาม
จามไปด่าอาจารย์ไปด้วยสิ
มัน ไม่ด่าอาจารย์แต่บอกว่าเฮ้ยมันก็คงจะใช้ไม่ได้สำหรับเรา
อ๋อก็พอกันแหละนั่นก็คือด่าแล้วล่ะ
ใช่ ไม่ด่ากลับมาใหม่อีกก็มาถามคุณอำนาจคุณอำนาจทำไมพี่ไม่หายเนี่ยพี่แย่แล้วนะ
อาจารย์ตอบได้ไหมฮะ3 วันวันละ2 เม็ด
วันละ2เม็ดโอเคก็ประการแรกทีเดียวอาการที่รุนแรงอย่างนี้ก็2เม็ดหนึ่งจะน้อยไป ทีนี้ผมมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งควรจะหายแต่ไม่หาย
อืม
พอซักไปซักมาแล้วก็พบว่าโอ้โหเขาเป็น ราชินี อาหารเสริมถ้าเราไม่รู้ว่ากินเพื่ออะไรแล้วก็กินแล้วมันไปออกฤทธิ์กับร่างกายอย่างไร
อ่า
มันอาจจะไม่เสริมมันอาจจะไปต้านกันหรืออาจจะไปทำให้มีความผิดปกติเกิดมากขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ ครับ เห็นด้วยครับ
ในความจำเป็นในการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยกินแล้วเราต้องเข้าใจนะฮะว่ามันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายนะครับ
อืม
แล้วทำขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนเราต้องใช้มากขนาดไหนนะครับอย่างกรณีอย่างนี้นะฮะกรณีอย่างเงี้ยเราแพ้อากาศ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราบอกว่าอย่างนี้ครับแพ้อากาศก็เพราะว่ามีเม็ดเลือดขาว TH2 สูงไป
สูงไป
เยอะไป
ครับ
ออกฤทธิ์มากไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดมันลงมา ลดเราลงมาเราลดลงได้โดยการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้นทั้งสองตัวเนี่ยไปกด TH2 นะครับ TH1 และ T regulator ที่เพิ่มขึ้นมาสร้างได้จากการกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วัน
อ่าฮะ
นะครับถ้าคุณกิน2แคปซูลมันไม่ได้หรอก
อืม
นะก็อาจจะต้องไป30วัน45วันมั้งค่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างแต่ถ้ากิน4แคปซูลต่อวันภายใน2อาทิตย์ต้องเห็น หน้าเห็นหลังอ่ะคือไม่ใช่หายเลยนะฮะ
ครับ
บางคนอาจจะหายเลยแต่บางคนก็อาจจะดีขึ้นเยอะแต่บางคนอาจจะถ้ามันรุนแรงก็อาจจะ ดีขึ้นบ้างถ้าติดเชื้อแล้วก็4แคปซูลมันก็จะไม่พอก็เป็น6 แคปซูลโอเคจากกราฟตรงนี้เราจะพบว่า
ครับ อาจจะไม่พอ
วันที่15มันมี T regulator สร้างเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะสร้างชัดเจนคอลัมน์ที่4นี่นะครับ แล้วก็ไปกด TH2 ลงมานะครับ
อ่าฮะ
ข้อมูลตรงนี้ ยืนยันได้เลย ว่าเป็นตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยหายไป
อืม
งานวิจัยเมื่อปีเศษที่แล้วนะครับ ก็ของฝรั่งไม่ใช่ของเราเขาพบว่าถ้า T regulator ยิ่งเพิ่มมากเท่าไหร่
ครับ
ยิ่งเพิ่มเร็วเท่าไหร่อาการ ภูมิแพ้ก็ลดลงเร็วเท่านั้น
อืม
นะครับ ก่อนที่เราจะพบ T regulator เนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะบอกว่า TH2 เนี่ยนะ
ครับ
มันจะถูกกดโดยการสร้างเพิ่มขึ้นของ TH1
หนึ่ง
นะฮะของเราก็สร้างเพิ่มเห็นไหม
ครับ
TH1 สร้างเพิ่มแล้ว T regulator ก็เพิ่มด้วยเพราะฉะนั้น โรคแพ้ภูมิตัวแพ้อากาศ แคปซูลของเราจะฉมังมากๆเลย
อืม
ฉมังมากๆแล้วก็ไม่มีทางเลยที่จะไม่ดีขึ้น
อ่า
นะขอประกันนะเอาบริษัทเป็นประกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
<laughs>
เอาบริษัทเป็นประกันเพราะว่าที่เป็นประกันไม่ใช่ผลเพราะว่าผมใช้อัตรา
อันนี้คือเป็นงานวิจัยจาก
ไม่ใช่อัตราตัวประกันนะฮะข้อมูลวิจัยตรงนี้มันปฏิเสธไม่ได้
อืม
วิทยาศาสตร์โกหกเราไม่ได้
ครับ
มันจะต้องดีขึ้นแน่ๆ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่ากินแล้วอาการแพ้ภูมิตัวเองแพ้อากาศเนี่ยไม่ดีขึ้นผมเดาเลย
อืม
ว่าไม่ใช่กินของเราคนเดียว หรือกินน้อยไป
อาจจะมีปัจจัยอื่น
ใช่ครับ
ไม่ทานน้อยเกินไป
หรือก็ไปกินอย่างอื่นตัว
มีทานตัวอื่นที่อาจจะต้านกัน
ใช่ครับ
อ่า
ชัดเจนก็ไปกดตัวอื่น
ก็คือกลับมาปุ๊บก็คือเพิ่มใช่
ตรงไหมฮะ
ครับ
ใช่ฮะก็คุณอำนาจก็เลยบอกว่าพี่ต้องเพิ่มเพราะว่ามันน้อยไปสำหรับพี่แล้วเพราะว่าพี่เป็นมานาน
อืม
ก็เลยกินเป็น6 เม็ดเลยชื่อ3 มื้อ
แล้วยิ่งเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ3 มื้อ
ถูกไหมฮะ อ่า
เป็น3 มื้อเลยเช้าสองกลางวันเย็นเลย
เช้ากลางวันเย็นเลย
ค่ะเพิ่มแล้วก็ไปประมาณ3 วันก็กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมคือกลับสู่สภาพเดิม ก็ใช่ค่ะก็มาม
กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเลยโอ้โหี
ประจำเดือนเหมือนเดิม
เฮ้ย
ค่ะ แล้วทุกวันนี้ก็5 เดือนติดต่อตั้งแต่สิงหาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะก็ยังเป็นสาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวหยุดมีประจำเดือนไปแล้ว
ค่ะ8 เดือนค่ะหายไปแล้ว8 เดือนเขาก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีแล้ว
แล้วพอทานบิมมาวันละ6 เม็ด
ค่ะ
กลับมามีประจำเดือนเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นสาวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช้นางสาวเหมือนเดิม
ก็เป็นสาวขึ้นเพราะว่าสวยขึ้นไงฮะเพราะว่าดูดีขึ้น
<laughs> เป็นไปได้ฮะอาจารย์ผมอันนี้แปลกใจอยู่เหมือนกัน
โทษนะคะอายุเท่าไหร่คะ
55แล้วค่ะ
55คือจริงๆ
โอ้มีแตะคนแซวบอกนึกว่า45เดี๋ยวมารับรางวัลเลยนะฮะ
คือจริงๆ55คือจาก55เนี่ยไม่ควรมีแล้วอะนะคะโดยปกติเนี่ย คือประจำเดือนไม่ควรหยุดก่อนอายุ45ต้องเลย45มา แล้วก็ไม่ควรมีหลังจากอายุ55
อืม
อันนี้คืออาจจะประจำเดือนหมดช้าใช่ไหมคะเพราะเพิ่ง8เดือน
ใช่ค่ะ
ที่หมดไป
ค่ะค่ะใช่
คือในช่วงที่ประจำเดือนใกล้จะหมดเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มาหยุดหยุดมาหยุดหยุดอันนี้ต่อไปก็อาจจะหยุดนะคะค่ะ
เป็นไปได้
ครับ ตรงนี้ผมมีข้อมูลนิดนึงไม่ใช่นิดเนี่ยก็
เรื่องประจำเดือนนะฮะอาจารย์
ผมไม่เคยมีนะฮะประจำเดือน
อ๋อ
แต่ว่ามีข้อมูลจากคนอื่นคุณต้นอาจจะเคยมีแต่ผมไม่เคย
<laughs>
โอเคคือ เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วผมไปบรรยายที่เชียงรายก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก 65เขาก็มาหาผมด้วยความกังวลนะกินแคปซูลของเราประจำเดือนกลับมาใหม่
ครับ อื
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจนะครับถ้ามันมีตรงนั้นผมก็ยังอธิบายไม่ได้
ม
แต่ว่าเขาจะเป็นสาวกลับมาความรู้สึกจะกลับมาอีกทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ครับครับ
แต่ว่าเดือนต่อมาเขาก็หมดไปละเป็นช่วงจังหวะของการปรับตัวซึ่งผมเองผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
คือการมีประจำเดือนเป็นภาวะปกติของร่างกาย ถูกไหมฮะอาจารย์
ของผู้หญิง
ของสุภาพสตรีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นึกว่าถามอาจารย์พิเชษฐ์ ก็คือว่าจริงๆประจำเดือนมันก็จะเริ่มตอนอายุ12นะฮะแต่ใครก็อาจจะมาก่อนหรือมาหลังนิดหน่อยก็ได
ฮะ ครั้บ
นะฮะแล้วมันก็จะไปหมดเอาช่วงอายุ45ถึง
อืม
55นะคะ แต่มันก็เลทอย่างที่ว่านะบางคนก็อาจจะเลทก่อนหมดก่อนอายุ45บางคนก็อาจจะหมดทีหลังอายุ55นี่ก็แล้วแต่แต่ละคน
คือถ้างั้นผมคิดเอาเองตามความคิดผมว่า
ค่ะ
กลับมามีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ได้ไหมฮะ
คือก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าในแคปซูลของเราก็มีไฟโตเอสโตรเจนอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันก็ไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจน
อ่าฮะ
ซึ่งปกติร่างกายเราจะสร้างเอสโตรเจนใช่ไหมฮะ
เพราะเรามีถั่วเหลืองถูกไหมฮะ
แต่ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันไปจับกับ ตัวรับเฉยๆ
อืม
มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนทีเดียว
ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่ามันอาจจะเป็นจากสาเหตุนี้ก็ได้นะฮะเดาเอานะคะ
อืม อืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นภูมิแพ้ดีขึ้นเลยไหม
ก็อาทิตย์เดียวคือหายแบบหายสนิทแล้วทุกวันนี้ก็ทานวันละ2 เม็ดค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ตอนนี้เหลือวันละ2 เม็ด
ใช่ค่ะ
ห่างหายจากภูมิแพ้มานานแล้วยังฮะ
จากที่เป็นน่ะเหรอฮะก็จากวันนั้นก็จาก
อ่า
สิ้นเดือนสิงหาก็คือหายเลย
ใช้นานเท่าไหร่ฮะ
ก็จากวันที่3 สิงหาค่ะ
3 สิงหาถึงปลายเดือนสิงหาโอเค
ใช่ใช่ก็หายเลยค่ะใช่
ประมาณ 4-5 เดือน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ฮะเดือนสิงหาปี 56 นี่ฮะ
3 เดือน3 อาทิตย์
ค่ะ3 อาทิตย์คือหายขาดหายแบบไม่เจออีกแล้ว
หะไม่เจอไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ก็ต้องกินควบคุมไว้นะคะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นกรรมพันธุ์
จนถึงปัจจุบันนี้ อื
อ่า
มอืมแล้วคนในบ้านพี่น้องได้ลองให้เขาทานดูยังฮะ
ค่ะใช่ให้เขาทานนะเขาก็ดีขึ้น
ทุกคนบอกดีขึ้นโอ้ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะทุกคนต้องทานหมดค่ะ